สวัสดีครับผม มาพบกับผม แมงดานาที่ช่องแมงดานาอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้มาออกกำลังกายนะครับ เนี่ยที่ทางเข้าหมู่บ้านครับ เนี่ยมีหลวงพ่อออกมาบิณฑบาตด้วยนะครับ เนี่ย ตอนนี้ปั่นได้ ไปกลับได้2 รอบแล้วนะครับ กำลังจะสตาร์ทรอบที่3แล้วครับ นี่ครับ ระยะทางก็ ประมาณสัก ถึง1,000 เมตรหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับยังไม่ได้วัดเลยครับเดี๋ยวจะลองวัดดู นี่ครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ นี่ครับ เนี่ยลูกระนาดเยอะเหลือเกินนะครับ เนี่ย มีรถสองแถวด้วยนะครับ รถสองแถว จะวิ่งไปพระราม2แถวแถวโลตัสพระราม2ครับ นี่ครับ มีไลน์แมนครับ มา2 คนเลยครับ มีต้นมะพร้าวนะครับ เป็น หลายร้อยต้นเลยครับเนี่ยต้นมะพร้าวทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศครับเนี่ยยามเช้าครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับรถเลยไม่ค่อยเยอะ สัปดาห์นี้รถ ตอนเช้าวันคนไปทำงานวันธรรมดานี่จะวิ่ง เยอะเลยครับ วันนี้เป็นวันหยุด อีกวันหนึ่งนะครับ นี่ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ ลูกพ่อหลวงครับ นี่ไอริฟ พราม1นะครับเนี่ย ไอริฟพราม1เป็นบ้านเดี่ยวกับ ทาวน์โฮมนะครับ ไอริฟพราม2นะครับเนี่ย เปิดตัวเมื่อวันที่4นี้ครับ เมื่อวานผมก็เข้ามาดูนะครับมาดูบ้านนะครับไม่ได้มาซื้อนะครับเข้ามาดู ราคาก็ประมาณ เป็นบ้านแฝดนะครับ เนี่ยเป็นบ้านแฝด ราคาก็ไม่แพงนะครับ ประมาณแค่เท่าไหร่เดียว 3.4 ล้านบาทครับไม่แพงครับสำหรับคนมีเงินนะครับ นี่ครับวันนี้ก็มีคนมาออกกำลังกาย ตอนเช้าก็ประมาณสัก3 คนนะครับที่เจอ เขาเดินเขาวิ่งกันครับอีกคนหนึ่งเดินนะครับไม่ได้วิ่งนะครับเดิน นี่ครับสองแถวครับวิ่งไป ปากทางอีกหมู่ ปากทางอีก ที่เข้าบ้านมาครับ แล้วเขาวิ่งย้อนกลับไปที่ พระราม2โลตัสพระราม2ครับ นี่ครับ อันนี้ ไอริฟทาวน์นะครับ ไอริฟทาวน์ครับ นี่ครับ ต้นมะพร้าวเพียบเลยครับ อันนี้ ปลูกใหม่ครับ ต้นแรกรู้สึกว่าสูงจะถึง สายพวก อะไรอะ พวกสาย เคเบิล เขาก็เลย ตัดออกครับตัดออกหมดเลยปลูกลงใหม่ครับนี่ การดาการอยู่อาศัยที่ยั่งยืนครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เพื่อรอยยิ้มของทุกคนในครอบครัวครับ ไอ้นี้ไอริฟพาร์คครับ ไอริฟพาร์ค2นะครับเนี่ย ครับอันนี้เป็น อาคารพาณิชย์นะครับ เห็นเขาว่าชื่อไอริฟบริดจ์ครับไอริฟบริดจ์ ครับ อันนี้ครับ ร้านสะดวกซักครับร้านสะดวกซักนะครับใครอยากจะซักผ้านะครับเนี่ยร้านอาหารครับเนี่ย ร้าน20 บาทก็มีนะครับ นี่ครับ เซเว่นอีเลฟเว่นอ้าวน้องหมานักเลงด้วยครับนักเลงด้วยนะครับ นี่ร้านโจ๊กไอลิฟนะครับเนี่ย ถ้าหิวอยากทานโจ๊กก็มาร้านนี้ได้เลยนะครับ โจ๊กเขาอร่อยนะครับ เนี่ยครับร้านโจ๊กอร่อยครับ เนี่ยน้ำมันหมดมอเตอร์ไซค์น้ำมันหมดเติมน้ำมันได้นะครับ <coughs> นี่ไอลิฟพาร์ค2ครับเนี่ย ไอลิฟพาร์ค1ครับไม่ใช่พาร์ค2พาร์ค1นี่ไอลิฟทาวน์นะครับไอลิฟทาวน์ที่ผมอยู่ครับ ลูกระนาดครับ โอ้ วิ่งส่งอาหารนี่เจ็บเนื้อเจ็บตัวเลยครับ ลูกระนาด ทั้งไปทั้งกลับวันหนึ่งวิ่งโดดลูกระนาดเป็น500-600 ลูกนะครับ นี่ครับ ประกาศหยุด การให้บริการชั่วคราวนะครับ ช่วงน้องโควิดครับ นี่ครับ ไอริฟขับครับ อาคารสโมสรสระ ว่ายน้ำครับ ฟิตเนสนะครับ เอาละครับ อันนี้ปั่นไม่เร็วนะครับ ธรรมดาจะใช้เวลาแค่7 นาที นี่จะเข้า8 นาทีแล้วนะครับ นี่จะขึ้นสะพานแล้วครับเนี่ยสะพาน ต้องใช้ แรงปั่นหน่อยครับไม่งั้นขึ้นไม่ไหว จักรยานธรรมดาครับไม่ใช่มีเกียร์ครับ ใช้แรงเยอะ นี่ครับ ของน้ำนะครับ นี่ นู่น หลังคา เห็นหลังคานู่นราคา โรงงานนะครับนะ ลงแล้วครับเบรกครับ เบรกแล้วก็ปั่นเรื่อยครับไม่มีการ ลาผีนะครับปั่นตลอดครับ อันนี้สำนักงานขายนะครับเนี่ย ถ้าใครจะซื้อมาติดต่อได้นะครับ นี่ครับ ใกล้จะทะลุแล้วครับ นี่ครับ ไอริฟทาวน์ พระราม2 กม. 14 การดานะครับ เนี่ยครับ ทางลัดไปแสมดำบางกะดีกรุงเทพนะครับเนี่ยทางซ้ายมือครับตามลูกศรเลยครับ เอาละครับ มาออกกำลังกายกันนะครับ วันละนิดวันละหน่อยก็ยังดี นี่ครับมีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับแล้วครับ ครับ ตรงนี้น้องหมามี 4-5 ตัวนะครับ เดินมาโอ้โหเห่าหน้าดูเลยกลัวเหมือนกันตัวใหญ่ๆ ถ้ากัดขึ้นมาใครจะรับผิดชอบก็ไม่รู้นะครับ เอานะครับ อย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับเช้าๆเย็นๆวันละ 2-3 ครั้งก็ยังดี ผมก็จะปั่นอาทิตย์วัน อาทิตย์ ละประมาณ4 ครั้ง บางทีก็5 ครั้งนะครับ ปั่น เอานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกัน ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ต้อง ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม